กันที่จังหวัดลำปางค่ะ จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาแม่น้ำวัง เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ฝายน้ำล้นบ้านต้า ตำบลชมพู อำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ นายชัชวาล ฉายบุตร ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง นำคณะผู้บริหารจากหน่วยงานองค์กรภาครัฐ เอกชน ข้าราชการ พนักงาน และเจ้าหน้าที่ หน่วยงานส่วนราชการต่างๆ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาฟื้นฟู และแก้ไขปัญหาแม่น้ำวัง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
ทั้งนี้ครับเพื่อต้องการให้ประชาชนชาวจังหวัดลำปางได้พร้อมใจร่วมกันแสดงออกถึงความเทิดทูนความรักและความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทิตาและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่หาที่สุดมิได้และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตามพระราชปณิธานในการฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติแม่น้ำคูคลองหนองบึงให้สะอาดสวยงามและเพื่อแสดงความจงรักภักดีกตัญญูกตเวทิตาที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่าครับ
อืม